สวัสดีครับ ผมชื่อนายทองใบปัดธรรม ตำแหน่งครูโรงเรียนซำสูงพิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น บรรจุครั้งแรกในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสามที่โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ย้ายมา ที่โรงเรียนซำสูงพิทยาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และสังกัดอบจขอนแก่นนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ สิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆรุ่นหลังทุกคนนะครับก็คือว่าในการทำงานราชการนะครับก็ มีขึ้นมีลงแล้วก็ ค่าตอบแทนก็พอเลี้ยงชีพ เพราะฉะนั้น คนทุกคนนะครับที่มีโอกาสมาทำงานที่ตรงนี้นะครับก็จะต้องบริหารเรื่องรายรับรายจ่ายให้ สมดุลกับตัวเองนะครับเพื่อไม่ให้มีปัญหาใน วัยเกษียณนะครับ พูดถึงท่านนายกพงศักดิ์ตั้งวานิจกพงศ์นะครับท่านก็เป็นคนที่น่ารักนะครับผมผมชอบลีลาลีลาในการพูดแล้วก็การแสดงออกของท่านเวลา เวลาท่านมา พบปะกับเพื่อนครูหรือว่าข้าราชการ ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ยท่านจะมีความเป็นกันเองนะครับแล้วก็ ชอบแสดงออกให้เราได้เห็นว่าท่านกับเราเนี่ยไม่ได้อยู่ห่างกันมากนะครับผมก็เลยมีความชอบในเรื่องของลีลาการ การแสดงออกของท่านนะครับเพราะท่านมีความจริงใจต่อบุคลากรที่อยู่ในสังกัดหลังจากเกษียณอายุราชการแล้วนะครับผมก็จะคงจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวแล้วก็ไป ท่องเที่ยวบ้างตามโอกาสนะครับไปเยี่ยมญาติแล้วก็ทำการเกษตรทำไร่ทำนาบ้างนะครับถ้ามีโอกาสมีเงินเหลือก็อาจจะเข้าไปอยู่ในตลาดทุนเข้าไปลงทุนเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อหาสิ่งท้าทายให้กับชีวิตครับ